ผ้าที่นำมาถวายหม่อมฉันเห็นว่าสวยดีเผื่อจะทรงใช้ในงานสำคัญสำคัญ
ขอบใจมากเทวีสุรีพร
หม่อมฉันปรารถนาอยากจะได้มีส่วนช่วยในงานต่างๆขององค์หญิง วันๆหม่อมฉันก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร ท่านพ่อก็ไม่ค่อยมีงานราชการอะไรอีกแล้ว ถ้าจะโปรดหม่อมฉันขอตามเสด็จบ้างไหมคะ
หน้าที่เล็กๆอย่างเนี้ยจะพอกับเธอเหรอ
หม่อมฉันถือว่าได้เป็นข้าในพระองค์ก็ถือเป็นเกียรติแห่งวงศ์ตระกูลแล้วไหมคะ
เอาสิ ถ้าอยากจะทำจริงๆ ถ้ามีงานเมื่อไหร่แล้วฉันจะบอกไป
ขอพระทัยเพคะ งานแรกคงจะเป็นงานอภิเษกขององค์หญิงแน่ๆ
วันนี้ฉันรู้สึกเพลียๆ
แต่หม่อมฉันได้ยินใครต่อใครหลายคนนะเพคะพูดกันว่าเจ้าชายเสนาบดีเนี่ยยังไม่โปรดงานพิธีตอนนี้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
ก็ถ้าไม่โปรดแล้วงานอภิเษกกับองค์หญิง
เทวีสุรีพร วันนี้ฉันรู้สึกจะไม่สบายนะ ฉันต้องการจะพักผ่อน
หม่อมฉันเสียใจที่มาทำให้ไม่สบายพระทัย แต่ว่าหม่อมฉันได้ข่าวมาแล้วก็ไม่อยากให้องค์หญิงต้องเสียพระทัยกับข่าวเหล่านั้น และหม่อมฉันหวังว่าข่าวเหล่านั้นคงจะไม่เป็นความจริง <laughs> หม่อมฉันทูลาไปคะ
องค์หญิงเพคะ เจ้าชายบุษกรเสด็จมาเพคะ
ก็คงจะมาหาข่าวมาหาตำแหน่ง เหมือนกับเทวีสุรีพรน่ะสิ
แต่องค์หญิงเพคะ ยังมีคนดีๆอยู่อีกหลายคนนะเพคะ
พินิสาช่วยจัดการข้างนอกให้หน่อยเถอะนะ ฉันไม่ต้องการจะพบใครอีกแล้ว
เพคะ องค์หญิงเพคะ เสวยสักหน่อยเถอะเพคะ
ไม่ หญิงไม่อยากจะกินอะไรทั้งนั้น
แล้วไม่ไปเข้าเฝ้าพระราชาธิบดีเหรอเพคะ
วันนี้ไม่ไปหรอก ให้ใครไปทูลเจ้าพ่อว่าหญิงไม่สบาย
องค์หญิงเพคะ เสวยสักนิดเถอะเพคะ จะได้ทรงมีพระกำลังต่อสู้กับความเจ็บป่วยไงเพคะ
ให้มันตายไปซะได้ก็ดี
รับสั่งอย่างนั้นได้ไงล่ะเพคะ องค์หญิงคือแก้วแห่งเมืองกุสารัต จะทรงเจ็บทรงป่วยอะไรไป ก็รับสั่งให้หม่อมฉันได้รู้บ้าง หม่อมฉันจะได้หาโอสถมาถวายไงเพคะ
ให้หญิงอยู่คนเดียวได้ไหมนิสา
ไปตามหมอมาหน่อยสิ
ค่ะ ไม่ต้องตามหมอที่ไหนมาทั้งนั้น ไม่มีหมอที่ไหนช่วยหญิงได้หรอก
องค์หญิงเพคะ